กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับ เอฟ เอ โอ จัดเวทีแลกเปลี่ยนเทคนิคป้องกันและควบคุมโรคไข้หวัดนกสายพันธุ์ เอช เจ็ด เอ็น เก้า ในเอเชีย กรมการข้าวเตรียมมาตรการรองรับหลังปรับลดราคารับจำนำข้าวเร่งผลักดันการลดต้นทุนการผลิตข้าวให้กับเกษตรกรเพื่อความยั่งยืน แกนนำสมาคมชาวนายื่นข้อเรียกร้องให้รัฐบาลกลับมาใช้ราคารับจำนำข้าวเดิมขณะที่ชาวนาจังหวัดพิจิตรทยอยเข้าแจ้งความเอาผิดโรงสีโกงข้าวเกือบหมื่นตัน ภาครัฐระบุลดราคาจำนำข้าวทำให้ประหยัดงบประมาณกว่า สี่หมื่น ล้านบาทลดแรงจูงใจในการทุจริตให้น้อยลงอบจ.จันทบุรีเตรียมแปรรูปผลไม้สร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อรอการจำหน่ายนอกฤดูกาลผลไม้ จังหวัดแพร่เตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยให้เฝ้าระวังอันตรายจากสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการชั่วโมงเกษตรค่ะวันนี้กลับมาพบกับดิฉันวิภาพันธ์วัฒยาวณิกุลเช่นเคยนะคะก็มีเรื่องราวมากมายแล้วค่ะที่จะมาพูดคุยกันรวมถึงเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวที่หลายฝ่ายก็ยังคงติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปติดตามเรื่องนั้นมาดูเรื่องของไข้หวัดนกกันก่อนค่ะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของไทยนะคะก็ได้ร่วมมือกับทาง เอฟ เอ โอ ค่ะในการจัดเวทีดึงผู้เชี่ยวชาญนะคะที่มีความรู้ทางด้านของสุขภาพสัตว์และสาธารณสุขจากองค์กรระหว่างประเทศเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนนะคะวิธีการป้องกันและก็ควบคุมโรคไข้หวัดนกสายพันธุ์ เอช เจ็ด เอ็น เก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในเอเชียนี้นะคะแล้วก็จะนำประสบการณ์เนี่ยมาควบคุมโดยเฉพาะเรื่องของประสบการณ์การควบคุมโรคในประเทศจีนนะคะจะนำมาเป็นแนวทางในการป้องกันในภูมิภาคนี้ค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะคุณยุคลลิ้มแหลมทองได้เปิดเผยภายหลังเป็นประธานพิธีเปิดการประชุมหารือด้านนโยบายและเทคนิคในการป้องกันและควบคุมโรคไข้หวัดนกสายพันธุ์ เอช เจ็ด เอ็น เก้า ในเอเชียที่โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตันนะคะโดยท่านรัฐมนตรีบอกว่าการประชุมในครั้งนี้กระทรวงเกษตรได้ร่วมกับองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติจัดขึ้นเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์และก็องค์ความรู้กับหน่วยงานต่างๆในการป้องกันโรคไข้หวัดนก เอช เจ็ด เอ็น เก้า นะคะ อย่างเช่น เอฟ เอ โอ โอ ไอ อี ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ อาเซียน เอส เอ เอ อาร์ ซี และองค์กรระหว่างประเทศอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วย ซึ่งก็จะมีทั้งผู้เชี่ยวชาญทั้งด้านของสุขภาพสัตว์และก็ด้านสาธารณสุขนะคะ ขณะเดียวกันก็ยังจะได้มีการนำแนวทางการควบคุมโรค เอช เจ็ด เอ็น เก้า ที่พบในประเทศจีนเนี่ยมาเป็นกรณีศึกษา ซึ่งขณะนี้ทางจีนเขาสามารถควบคุมการระบาดของโรคได้แล้ว แล้วก็ไม่พบข้อมูลการแพร่ระบาดเพิ่มเติม เพื่อจัดทำเป็นข้อมูลทางวิชาการในการป้องกันโรคไข้หวัดนกตัวนี้ในภูมิภาคเอเชียค่ะ สำหรับประเทศไทยนะคะ กรมปศุสัตว์ก็ยังคงดำเนินมาตรการควบคุมโรคในสัตว์ปีกอย่างต่อเนื่อง โดยการตั้งศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังและติดตามโรคไข้หวัดนก การดำเนินการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ และเตรียมความพร้อมการเฝ้าระวังและควบคุมโรค โดยเฉพาะพื้นที่ตามแนวชายแดน แล้วก็มีการสุ่มเก็บตัวอย่างสัตว์ปีก ซึ่งบูรณาการทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ที่เฝ้าระวังโรคในคน และกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในการเฝ้าระวังการเคลื่อนย้ายของนกอพยพโดยยืนยันได้ว่าขณะนี้ประเทศไทยยังไม่พบทั้ง เอช เจ็ด เอ็น เก้า และ เอช ห้า เอ็น หนึ่ง แต่อย่างใดค่ะ ทางด้านของนายฮิโรยุกิโคนุมะนะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือว่า เอฟ เอ โอ และผู้แทนภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกค่ะก็ได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า แม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดนกในขณะนี้จะถือว่าอยู่ในขั้นตอนที่ควบคุมได้ แต่ว่าเชื้อไวรัสจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นประเทศต่างๆก็จะต้องมีการเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการประชุมในครั้งนี้นะคะจะเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลองค์ความรู้ในด้านการควบคุมและป้องกันโรค เพื่อให้ประเทศต่างๆนะคะ ทั้งที่ยังไม่มีการพบเชื้อไข้หวัดนก หรือที่มีการพบเชื้ออยู่ทั้ง เอช ห้า เอ็น หนึ่ง ใน เก้า ประเทศ แล้วก็ เอช เจ็ด เอ็น เก้า ที่มีการพบเชื้อในประเทศจีนเท่านั้น โดยมีการเตรียมความพร้อมและก็เฝ้าระวังนะคะไม่ให้เกิดการพบเชื้อในประเทศต่างๆค่ะก็ต้องขอชมเชยด้วยนะคะสำหรับประเทศไทยที่สามารถกำหนดมาตรการในการควบคุมโรคไข้หวัดนกได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะมาตรการพื้นฐานก็คือการเลี้ยงสัตว์ปีกในระบบฟาร์มปิดหรือ compartment นะคะซึ่งเป็นการป้องกันการติดเชื้อไข้หวัดนกตั้งแต่ต้นทาง แล้วก็มาตรการอื่นๆในการป้องกันโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นคำชมให้กับประเทศไทยนะคะ ถ้ามาตรการของเรายังเข้มอยู่แบบนี้ก็สบายใจได้นะคะ เรื่องของไข้หวัดนกก็อาจจะไม่เข้ามาแพร่ระบาดในประเทศไทย แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ ไว้ใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นมาตรการต่างๆที่ออกมาแล้วเนี่ยก็ต้องปฏิบัติกันอย่างเข้มงวดด้วยค่ะ มาดูทางด้านของกรมการข้าวกันบ้างนะคะ ก็เกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องของโครงการรับจำนำนั่นแหละค่ะ หลังจากที่มีการปรับลดราคารับจำนำลงมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ยนะคะ ตอนนี้ทางกรมการข้าวเขาก็เตรียมแผนมาตรการรองรับค่ะ จะเร่งผลักดันในเรื่องของการดำเนินงาน แล้วก็เรื่องของการลดต้นทุนการผลิตข้าวให้กับเกษตรกร เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาในระยะยาวค่ะ นายชัยฤทธิ์ดำรงเกียรตินะคะอธิบดีกรมการข้าวก็ได้พูดถึงเรื่องของความเป็นห่วงกับเกษตรกรนะคะที่คาดหวังกับโครงการรับจำนำข้าวที่ปรับราคาลงมาเหลือตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทพร้อมทั้งผลักดันนะคะมาตรการรองรับเพื่อที่จะเพิ่มรายได้และก็ผลผลิตให้กับเกษตรกรซึ่งจากการลงพื้นที่สำรวจนะคะพบว่าสาเหตุหลักที่ทำให้ต้นทุนของการผลิตข้าวสูงเนี่ยมาจากการใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ไม่ได้มาตรฐานค่ะการใช้ปัจจัยการผลิตที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่นการใช้ปุ๋ยไม่ถูกวิธีไม่ถูกเวลาแล้วก็การปลูกข้าวอย่างต่อเนื่องเกินปีละสองครั้งรวมทั้งขาดความรู้ในวิธีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมด้วยเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็ได้ดำเนินงานโครงการหมู่บ้านชุมชนต้นแบบการลดต้นทุนการผลิตข้าวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปีปัจจุบันเนี่ยนะคะไปแล้วทั้งหมด หก หมู่บ้านด้วยกันซึ่งผลการดำเนินงานก็ออกมาเป็นที่พอใจค่ะเนื่องจากว่ามีการเปรียบเทียบผลการสำรวจต้นทุนของการทำนานะคะพบว่าเกษตรกรหมู่บ้านต้นแบบเนี่ยใช้ต้นทุนการผลิตเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบสาม บาทต่อตัน แต่ว่าเกษตรกรในหมู่บ้านที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะคะใช้ต้นทุนการผลิตสูงถึง แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด บาทต่อตัน ถ้าเทียบกันแล้วก็เกือบเท่าหนึ่งเลยนะคะซึ่งเกษตรกรเนี่ยมีรายได้แล้วก็ผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนทีเดียวค่ะรวมทั้งเกษตรกรส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลก็สามารถที่จะพึ่งพาตนเองแล้วก็มีตลาดเข้ามารับซื้อถึงหมู่บ้านเลยนะคะ ทางกรมการข้าวก็จะได้มีการขยายโครงการหมู่บ้านต้นแบบค่ะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ หมู่บ้านทั่วประเทศเพื่อให้โครงการนี้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะก็ได้มีการกำหนดมาตรการลดต้นทุนการผลิตข้าวว่าทำอย่างไรจึงจะได้ผลซึ่งก็มีแนวทางอยู่สามนะคะสามต้องทำ สามต้องลด สามต้องทำก็คือปลูกข้าวไม่เกินปีละสองครั้งค่ะใช้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพแล้วก็ทำบัญชีฟาร์มส่วนสามต้องลดก็คือลดอัตราเมล็ดพันธุ์ลดการใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็ลดการใช้สารเคมีนะคะนอกจากนี้แล้วก็จะมีการผลักดันให้มีการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวทุกครัวเรือนให้ครบภายในสามปีเพื่อรักษามาตรฐานและก็คุณภาพข้าวที่ส่งออกของไทยอีกด้วยค่ะ ส่วนกรณีการใช้สารรมยาในข้าวเนี่ยนะคะคุณชัยฤทธิ์บอกว่าสารที่ใช้รมยาในข้าวเนี่ยเป็นสารฟอสฟีนที่มีความปลอดภัยสูงไม่มีการตกค้างจัดการกับแมลงได้ดีรวมไปถึงไม่มีผลกระทบกับชั้นโอโซนด้วยนะคะ ประกอบกับเชื้อราที่ก่อให้เกิดมะเร็งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเชื้อราที่ตรวจพบในถั่วลิสงหรือว่าพืชตระกูลถั่วเท่านั้นเพราะว่าในถั่วมีโปรตีนประกอบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ข้าวเนี่ยมีโปรตีนเพียงแค่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะก็อยากที่จะให้ผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจนะคะว่าข้าวที่มีขายอยู่ปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐานอย่างแน่นอนค่ะเราไปฟังเสียงเรื่องนี้นะคะจากทางด้านของท่านอธิบดีกรมการข้าวคุณชัยฤทธิ์ดำรงเกียรติค่ะ
ที่พี่น้องชาวนาเนี่ยใช้เทคโนโลยี ใช้ปัจจัยการผลิตเนี่ยไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสมและก็ไม่ถูกช่วงเวลานี่คือปัญหานะซึ่งปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้โดยไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่กรมการข้าวได้สรุปออกมาเป็นสามต้องทำสามต้องลดเนี่ย ก็เป็นหัวใจสำคัญในการที่แก้ปัญหาภาพใหญ่นะ เรื่องแรกก็คือเรื่องของต้องใช้เมล็ดข้าวพันธุ์ดีนะ มีพี่น้องชาวนาหลายคนเนี่ยที่จะเร่งรัดการปลูกข้าวให้ได้ปีละสามครั้งสองปีห้าครั้งใช้พันธุ์ข้าวอายุสั้นพันธุ์ข้าวที่กรมการข้าวไม่ได้รับรองพันธุ์เนี่ย สิ่งเหล่านี้ส่งผลให้มีการใช้ปัจจัยการผลิตเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะพันธุ์ข้าวเหล่านี้ไม่ต้านทานโรคแมลงนะก็จะมีปัญหาเรื่องการใช้สารเคมีตามมา และที่สำคัญที่สุดคุณภาพข้าวเนี่ยเป็นข้าวคุณภาพต่ำขายได้ราคาต่ำ ก็ส่งผลให้ได้มีรายได้ต่ำด้วยนะ
มาดูทางด้านของกรมส่งเสริมการเกษตรกันบ้างนะคะที่ตอนนี้ค่ะก็ได้มีการเร่งพัฒนางานวิจัยและก็เครื่องจักรกลทางการเกษตรนะคะเพื่อพัฒนาในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตค่ะเพื่อที่จะแก้ไขในเรื่องของผลผลิตมะม่วงไทยนะคะอย่างยั่งยืนค่ะ นายวิทยาอาทิตย์อนันต์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรได้เปิดเผยนะคะว่ากรมส่งเสริมการเกษตรเล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือเพื่อแก้ปัญหาการผลิตและการตลาดของเกษตรกรชาวสวนมะม่วงไทยให้มีความเข้มแข็งและมั่นคงจึงได้สนับสนุนการดำเนินการของสมาคมชาวสวนมะม่วงไทยโดยตลอด สาม ปีที่ผ่านมาค่ะนับตั้งแต่มีการจัดตั้งสมาคมทางกรมก็ได้เข้าไปช่วยสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมต่างๆของสมาคมให้ขับเคลื่อนตามวัตถุประสงค์แผนงานโดยเฉพาะการส่งเสริมให้มีการจัดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องด้วยซึ่งล่าสุดนะคะเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาทางกรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้เข้าไปสนับสนุนการจัดสัมมนาดำเนินงานสมาคมชาวสวนมะม่วงไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงและผู้ที่เกี่ยวข้องในทั้งในอุตสาหกรรมการผลิตการตลาดแล้วก็การแปรรูปได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์พร้อมทั้งนำเสนอปัญหาขั้นตอนการผลิตและการตลาดเพื่อหาทางแก้ไขและก็พัฒนาผลผลิตให้มีคุณภาพค่ะ ท่านรองอธิบดีบอกด้วยนะคะว่าที่ประชุมเนี่ยได้เห็นชอบร่วมกันในการจัดทำคู่มือชาวสวนมะม่วงมืออาชีพสำหรับประเด็นปัญหาที่เกษตรกรและผู้ประกอบการต้องการเสนอเป็นโจทย์เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยรับไปดำเนินการก็คือการทำการวิจัยต่อยอดเพื่อแก้ปัญหาด้านต่างๆอย่างเช่นปัญหาเครื่องมือเครื่องจักรที่ช่วยลดต้นทุนการผลิตการแก้ปัญหาโรคบางชนิดที่เกิดขึ้นต่อเนื่องและยังไม่มีทางแก้ไขหรือแนวทางสร้างมูลค่าเพิ่มในการแปรรูปผลผลิตช่วยในการส่งออกได้เพิ่มขึ้นโดยเสนอให้สถาบันอาหารเข้ามาดูแลให้คำแนะนำซึ่งในการจัดเวทีสัมมนาในครั้งต่อไปนะคะทางกรมก็ตั้งเป้าที่จะเชิญสถาบันวิจัยมาร่วมแลกเปลี่ยนและรับฟังปัญหาจากเกษตรกรและผู้ประกอบการด้วยเพื่อผลักดันให้ข้อเสนอนี้เป็นไปได้ในทางปฏิบัติค่ะ ศูนย์ติดตามและพยากรณ์เศรษฐกิจการเกษตรนะคะก็ได้ร่วมเดินหน้าเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะโดยมีการเปิดเวทีรับฟังมุมมองจากเกษตรกรค่ะพร้อมทั้งสำรวจความพร้อมนะคะของเกษตรกรก่อนที่จะก้าวเข้าสู่การเปิดประชาคมเศรษฐกิจเศรษฐกิจอาเซียนอย่างเต็มตัวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะโดยหวังที่จะปรับใช้เป็นแนวทางในการกำหนดมาตรการผลักดันสินค้าเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ นายอภิชาติจงสกุลเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือว่าสสกนะคะในฐานะที่ปรึกษาศูนย์ติดตามและพยากรณ์เศรษฐกิจการเกษตรก็ได้เปิดเผยภายหลังจากที่เป็นประธานเปิดการสัมมนาเดินหน้าเตรียมความพร้อมเกษตรกรไทยเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในมุมมองของเกษตรกรเกี่ยวกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและข้อเสนอแนะของเกษตรกรในภาคการผลิตสินค้ารวมทั้งติดตามและประเมินสถานการณ์ภาคการเกษตรเพื่อสำรวจความพร้อมของเกษตรกรไทยที่จะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่จะมาถึงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะสำหรับการจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะก็นับว่าเป็นแผนงานบูรณาการที่ครอบคลุมการดำเนินงานด้านเศรษฐกิจทุกด้านของประเทศสมาชิกอาเซียนไปสู่การรวมตัวการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งมีวัตถุประสงค์สำคัญ สี่ ประการด้วยกันก็คือนะคะการรวมกันเป็นตลาดและฐานการผลิตเดียวโดยการเปิดเสรีด้านสินค้าบริการและการลงทุนซึ่งแผนงานการจัดตั้ง เอ อี ซี ก็ได้กำหนดให้มีการลดอุปสรรคและข้อจำกัดรูปแบบต่างๆสำหรับผู้ประกอบการและนักลงทุนอาเซียนค่ะ ประการที่สองนะคะก็คือเรื่องของการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของอาเซียนโดยส่งเสริมให้ประเทศสมาชิกมีกฎหมายด้านการแข่งขันการคุ้มครองสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาประการที่สามก็คือการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างเสมอภาคโดยเน้นด้านการพัฒนา เอส เอ็ม อี และการลดช่องว่างของการพัฒนาทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศสมาชิกและเรื่องสุดท้ายก็คือการบูรณาการเข้ากับเศรษฐกิจโลกค่ะทั้งในด้านของการผลิตนะคะการขยายโอกาสในการทำการค้าและการลงทุนโดยได้จัดทำความตกลงเขตการค้าเสรีระหว่างอาเซียนกับประเทศคู่เจรจาเป็นกรอบในการขยายความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างกัน ทางด้านของดร.จารึกสิงหปรีชานะคะผู้อำนวยการศูนย์ติดตามและพยากรณ์เศรษฐกิจการเกษตรก็ได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าเมื่ออาเซียนก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การเปิดเสรีอย่างเต็มรูปแบบของการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็ย่อมจะส่งผลกระทบกับประเทศไทยทั้งด้านบวกและก็ด้านลบค่ะอย่างไรก็ตามนะคะขึ้นอยู่กับการปรับตัวและก็การเตรียมความพร้อมของทุกภาคส่วนด้วยโดยเฉพาะการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับภาคการผลิตซึ่งได้แก่กลุ่มเกษตรนะคะเกษตรกรให้เกิดความตระหนักถึงโอกาสที่จะผลิตการค้าต่างๆรวมถึงการรองรับผลกระทบโดยตรงที่อาจจะเกิดขึ้นกับเกษตรกรได้ ดังนั้นการสัมมนาในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเตรียมความพร้อมเกษตรกรไทยเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนโดยมุ่งถ่ายทอดความรู้ด้านประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนกับภาคการผลิตและสภาวะแวดล้อมทางการเกษตรของสมาชิกอาเซียนให้แก่เกษตรกรพร้อมทั้งรับฟังมุมมองและข้อเสนอแนะของเกษตรกรเกี่ยวกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในภาคการผลิตสินค้าทั้งหกกลุ่มก็คือข้าวมันสำปะหลังยางพาราอ้อยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และปศุสัตว์ตลอดจนเป็นการสำรวจความพร้อมของเกษตรกรไทยที่จะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้เป็นแนวทางในการกำหนดมาตรฐานผลักดันสินค้าเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามมีประเด็นเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวในหลายๆจังหวัดให้ติดตามนะคะอีกสักครู่กลับมาค่ะ